คลิปนี้สนับสนุนโดยร้าน SnowBoltz ร้านรับเติมเกม rate ดีราคาถูกบริการดีเป็นกันเองมั่นใจปลอดภัย 100% เลือกร้าน SnowBoltz รายละเอียดอยู่ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ภารกิจแบกแจกกระจาย กลับมาพบกันอีกแล้วครับ กับ pro player ระดับตำนานครับผม
กลับมาแจกกันอีกแล้วค่ะทุกคน
เอาละเต็งเล่นตัวอะไร
ได้ชุดใหม่บีบีมาด้วย
ใน ขิงขิงขิงแหมผมไม่ได้นะคุณผู้ชมผมแพ้
เล่น แพ้ทีเดียวเองอ่ะ ชิ
เหรอใครบอก
วๆ ง่ายมากเลยอ่ะ
เหรอ
เจ๊แพ้3 ครั้งไม่ใช่เหรออดได้ชุด
นะครับนะผม
จองอ่ะ
นั่นแหละ
ไก่ไก่มากไก่ไก่กู
และประเด็นคือเขาไปคนเดียวด้วยนะเขาไปโซโล่ด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะ
เออคี
ของจริงของจริงนะฮะลาล่าแลนด์นี่โหดมากนะครับผม
เขาไม่ได้เก่งแต่เชียร์จะจอก
เหรอ
ไป
นะเตงไปตัวอะไรอ่ะกดเถอะกดเถอะ
ชุดนี้แหละชุดนี้แหละมา
โอเคไปอีเวนต์ดูโอนะครับเดี๋ยวเขาเปลี่ยนตัวแป๊บหนึ่งนะ
A few moments later.
มาโคจริง
นี่เลยตัวนี้
อยากเห็นมาโคชุดใหม่อ่ะ
ชุดใหม่ใช่ไหมได้ของมาก็จัดไปเดี๋ยวซื้อให้ครับผม
ไม่มีตังค์ซื้อ เท่าไหร่
149เพชรครับอ่ะ เอาละครับคุณผู้ชมมา
วงการบีบีจะสั่นสะเทือนวันนี้แหละ
บอกเลยว่าอายแน่นอน
เทคนิคที่เราไม่ได้เห็นเราก็จะเห็นวันนี้ค่ะ
นะฮะ แม่น่าเสียดายนะครับทีมลาล่าแลนด์ไม่พร้อมนะครับในวันแข่งเนาะ
ฮะตกสเก็ตบอร์ด
น้
เขาบน
องในทีมตกสเก็ตบอร์ดไปคนหนึ่งแล้วไม่เป็นตัวสำรองโอเค
โอ้ตายแล้ว
ต้องบอกว่าลาล่าแลนด์นี่คือให้น้องแบกนะครับ
แล้วตามมา <laughs> บ้าเขาก็พอเล่นได้อยู่อย่างการลากเข้าหัวเขาก็วิ่งลุยวิ่งลุย
<laughs> นะ เหรอ โอเคเตงถอยมาถอยมาถอยมาเต
ถอยอะไรไม่ทันแล้
งมานี่น่าเห็นไหมเตงโดนหลับเตงแหลมเกินไปอ่ะขึ้นไปสูงนี่เนี่ยนี่เนี่ยเฮ้ยเขาจะข้ามได้แล้วเขาจะข้ามได้แล้ว
วนั่น แหลมอะไรเขาไปหลบมุมอยู่
เฮ้ย เฮ้ยนี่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 ไม่
ตายคู่
ฮิวฮิวโอ้โหโคตรหนืดโคตรหนืดไอ้บ้าตัวเองมาหนืดมากเลยอ่ะของบาหลีอ่ะเมื่อสักครู่นี้
โอ้ ย อะไรเนี่ย เดี๋ยวจะมา
เตงเอาดิเตงนี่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 
ทำไมมาตามแล้ว
นี่มา เคลียร์มันก่อนเคลียร์มันก่อนโอเค
ยังไง ฮึบแหลมขึ้นไปใช่ไหม
มานี่ เตงสไปมันอ้อมหลังมันอ้อมหลังมานี่ก่อน
เดี๋ยว
มานี่ก่อนนี่มานี่มาตัวใครตัวมันอย่าไปตรงนั้นอย่าไปตรงนั้นอย่าไปตรงนั้นโอเค
เอาแต่วงแตกแล้ว วงแตกแล้ว
สวยสวยจุกสวย จุกสวย
วงแตกแล้วมันดักเขา
มานี่มานี่มานี่แล้วโอ้โห
โอ้โห
อะไรอ่ะ
มันสองรุมหนึ่งเจ็ดก็เห็น
เหรอโอ้โหสองลูกมึงทำไมแบบแหมทำไมไม่
ไอ้นั่นอยู่หน้าสไปอยู่หลังแกให้เขาเลือกตีใครเขาสงสารทั้งคู่อ่ะ
เหรอไหนโชว์ทักษะการเล่นเหมือนงานแข่งหน่อยสิไหนโชว์หน่อยโอเคโอเค
ฮะ
มา นี่
pro player ไม่ได้เล่นโชว์บ่อยๆอะเชียด
นี่ ไม่ใช่ วันนั้นนี่คือโค้ดแบบแทบจะกินหัวนะครับผม
โอ้ย
ถ้าไม่มีโค้ดนี่คือเรียบร้อยไปแล้วนะบอกเลย
จิตใจร่างกายต้องการการปะทะเดี๋ยวไอ้แซนดี้เดี๋ยวเขาจะไปฆ่ามัน
เหรอใจเย็นใจเย็นรอก่อนรอก่อนรอ โอเคเดี๋ยวขอซับให้ โอเคแป๊บนึงรอจังหวะรอจังหวะโอเคใจเย็น
ตามมา บอกให้ตามมา
มันฟาร์มไป10ไม่เห็นเหรอมันฟาร์มไป10ปล่อยมันบวกกันไป
สิบยังไง
เราอยู่นี่แหละเราอยู่นี่ ที่2นะเอาเลยเอาเลยเฮ้ยเต็งเต็งเต็งเอาดิเต็งเนี่ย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 เออเออเออเอา
อ้าวเขาตายตอนไหน ใครฆ่าเขา
เขาก็ตายด้วยเหมือนกัน
อะไรอ่ะ
เจอแซนดี้
อะไร
มันฟาร์มไป16ไอ้บ้า
ใครไม่ให้มันวาง
สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้คือเมื่อกี้มันฟาร์มไปเยอะไงนะครับนะโอเคมาเราไปต่อกันดีกว่าครับ
อ๋อเหรอ ไป
Few moments later.
อะไรครับมารอบ2นี่คิดว่าได้ไหมตัวเองต้องรีบฟาร์มคือตัวเองมันแบบเน้นถึกอ่ะ
เนี่ยว่าจะบอกเจ๊ อธิบายให้ทุกคนฟังหน่อยเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันตีใกล้มันเล่นยาก
คือจริงๆตัวมันเล่นยากนะครับนะแต่ว่าเล่นได้ดีเลยนะครับผมเรารอเกรดเต็มแล้วก็เน้
อีกามา
นฟาร์มตั้งแต่ต้นถ้าฟาร์มได้เนี่ยคือเข้าไปฟาร์มเนี่ยอย่างเช่นในอีกาเนี่ยมันบางเนี่ยถามว่ามันจะสู้ผมได้ไหมก็ไม่ได้ก็ไม่ได้เนี่ยฮะตัวเองเก็บกล่องเลย เก็บไปนั่นแหละนั่นแหละเก็บแล้วถอยกลับบ้านเลยถอยกลับบ้านเลย
ถอยแล้วถอยแล้วถอยแล้วในบ้านเรา
โอเค โอเคเดี๋ยวเราอ้อมมานี่อ้อมมานี่มานี่ระวังด้วยระวังด้วย
Where is my home อยู่ไหน
เนี่ยมานี่เตียงมานี่ดิเตียงมานี่โอ้โห
เอาเหรอ เขาจะกลับบ้านไงเขาเกิดตรงไหนเขาจะกลับไปตรงนั้นแหละ
เมื่อกี้เตียง เอ้ยไม่ใช่
<laughs> เอาก็เจ๊บอกกลับบ้านเขาก็เดินดุยเลย
ไอ้นี่ ให้มาบวกมันเขาซับตัวเองได้อยู่เนี่ยเห็นไหมเขาตีแล้วตัวเองเพิ่มเลือดเนี่ยเห็นปะ
อ๋อโอเค
โอเคถอยที่แน่ถอยเลยถอยเราเสียเปรียบเรื่องระยะถอยก่อนถอยก่อน
ถอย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 แล้วถอยแล้ว ถอยก็แล้วถอยแล้ว
เตียงอยู่นี้อย่าถอยไปไกลอย่าถอยไปไกล
เอ้ามันยิงอะไรของมัน
โอเคอยู่นี้
มันมาแล้วแชท
ถอยมาถอยมาถอยมา
ถอยแล้วเขาติดพิษอยู่เนี่ยพิษเขาเป็นกระสุนไฟฟ้าด้วย
โอเค โอ้โหรู้สึกว่าเป็น support ที่แบบลำบากมากนะผมตอนนี้คือทั้ง sup ทั้งแบบ เดี๋ยวนะ
<laughs> แชทซับแล้วลุยด้วยอย่าซับอย่างเดียว
เดี๋ยวนะ เตียงมานี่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 มาหลบตรงนี้
เขาเข้ามันไม่ได้
ใช่ก็ต้องมาหลบตรงนี้ไงโอเคหามุมหลบตรงนี้ก่อนเนี่ยเห็นไหมมันจะเก็บเกียรติถ้าไม่ตายเรามันจะเอาเรา
เอ้า เย็บป้าบ้านน็อตนี่เดี๋ยวตีด้วยกระบอก <laughs> มันมาข้างหลังอะ
ป้าบ้าน็อตเนี่ยเอาดิเอาดิ ใช่ช่างมันช่างมันตัวเองก็ดักอยู่นี่ไงมันมาใกล้ๆแล้วตัวเองก็ค่อยกดตีไง ไปยากอะไรเรา
อ๋อโคมาโคมา
เนี่ยเห็นไหมตัวเองมานี่ก่อน
นี
เรื่อยๆถ่อยมาเรื่อยๆถอยมาเรื่อยๆอ้อมหลังอ้อมหลังมันอ้อมหลังมันตรงนี้โอเค นั่นแหละ นั่นแหละ
ฮึบฮึบเราจะจุกแบบ pro player
ตัวเองเข้าไปตีได้นะเข้าไปตีได้นะ
มันมีนะ
เข้าไปตีแล้วถอยกลับมา ถอยกลับมา
มันโดดหนี
นั่นแหละ
เอาเขาตาย
โอ้ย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 แล้วโดนหนืดอีกอะโดนหนืดอีกอะ
อุ้ยอะไรอ่ะ ไม่น่าเชื่อ
โอ้โห ยังไม่ตายยังไม่ตาย
เชียดสู้ๆ
ยังได้อยู่ยังได้อยู่เห็นไหมบอกแล้วของจริง
โอ้ ย ตอนแรกจะมาโชว์ทักษะอะไรนะบีบีตอนนี้เลยกลายเป็นดูทักษะโปโก้เราไปก่อนนะทุกคน
ของจริง โอเคแล้ว <laughs> โปโคแบกโปโคแบกโปโคแบกโอ้ยเป็นไงล่ะของจริงเป็นไงครับ
รู้สึกบีบีไม่ไหว เมื่อกี้เราใช้แผนอะไรให้พี่แพทแกล้งตายไปก่อนแล้วพี่เจี๊ยบแล้วเก็บพลัง
บอกแล้วว่า ใช่ใช่ ใช่ครับผมจริงๆมันเป็นแผนล่อเสือออกจากถ้ำนะครับเมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมนะ ไปต่อฮะ
เฮ้ยกระบองบีบีแขวนกระต่ายด้วย
เดี๋ยวเปลี่ยนอีเวนต์ไหมไป 3v3 ดีกว่าทุกคน
<laughs> ฮะเราไปแกล้งชาวบ้าน
เฮ้ยไปเล่นวอลเลย์บอลดีกว่าไปแกล้งชาวบ้านนะครับผม
โอ้ยน้องด่าเลยเล
<laughs> ไปกดเลยกดเลย
ย ใครเจอก็อย่าว่ากันนะคะ
เนี่ยคือต้องบอกว่าตอนที่ stream ใช่ป่ะ
ฮะ
มัวเขาสอนคนอื่นว่าอย่าหาทำนะครับผมอย่าหาเอาเพื่อนพลังน้อยช่วยน้อยมาแบกแล้วตัวเองก็ทำเองเนี่ยนะ
<laughs>
<laughs> น่ารักมากนะครับ
เราจะรู้ว่ามันเลวร้ายแค่ไหนเราต้องทำลองทำเองก่อนเออ
ทำให้ดูอันนี้คือทำให้ดูเป็นตัวอย่างเป็นบทเรียนแล้วก็ห้ามทำตามนะบอกไว้ก่อนนะ
นั่นไงเดี๋ยวเล่นยังไงไม่เคยเล่น
เห็นไหมฝั่งนั้นพลัง10หมดเลยแล้วฝั่งผมครับผมพลัง
โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวนะผมพลัง10คนเดียวพลัง10 คนเดียวไอ้บ้าพลัง10คนเดียวโอเคได้ไหมเพื่อนได้ไหม
ฮะ คืออะไรอ่ะ คืออะไรเราต้องมาอยู่งี้
ได้ไหมได้ไหมตีมันดิตีมัน
เอ้า
ตีมันไม่ใช่
คืออะไร เดี๋ยวเขายังถามอยู่ว่าเล่นยังไง
เต็งต้องอยู่ตรงจุดคอยรับวอลเลย์บอลไงเนี่ยวอลเลย์บอล
อ๋อเหรอโอเคโอเคโอเค
เนี่ยวอลเลย์บอลเห็นไหม
อ๋อเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว
ใช่คือเราต้องคอยอยู่จุดนี้ ตีมันตีมันนั่นแหละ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 
ไปตีมัน อ๋อ เหมือนฟุตบอลเลย
แต่ว่าอันนี้มันคือวอลเลย์บอล
จัดไปจัดไปโอ้ยแป๊บเดียวเข้าใจแล้วเนี่ย
มันคือวอลเลย์บอลมันคือวอลเลย์บอล โอเค
pro player เข้าใจอะไรง่าย
เหรอ
<laughs>
โหมดมีต้องเยอะต้องแยะ
นี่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 
อ้าว อ้าว
อ้าว
ไม่กันนะตัวเองไม่มากันนะบอลมาลอยมาไงเมื่อกี้
มา
เอาใหม่ไหมหรือกลับไปโหมดเดิมดีแล้ว
สงสารเพื่อน
สงสารเพื่อน
เดี๋ยวเขาขอกระทั่งเขาต้องเอาวิญญาณ
มา
pro player วันที่เขาแข่งกลับมาก่อน
เหรอโอเคมา
น้องเขาหมดแล้ว
ต้องให้โค้ชสอนอยู่ตลอดเวลาไม่ได้นะมานี่มานี่
ทำไม เดี๋ยวเจอโจทย์เก่า
ตัวเองเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ถอยก่อนถอยก่อนโอเค
ถอยอยู่เนี่ยวนอยู่เนี่ย
มานี่มานี่โอเคเนี่ยตัวเองอะมันดีมากเลยนะถ้ามันมาใกล้ๆแล้วตีแล้วมันจะผลักศัตรูกระเด็นออกไปไง
คือทำไม ใช่เขารู้แต่ว่าคือ
แล้วทำไมตัวเองไม่ตีมันอะสักดอกได้ไหมเนี่ย
ก็กลัวตีไม่ถึงอ๋อถึงอยู่
เนี่ยเห็นไหมตัวเองไม่มาช่วยเขาเนี่ยเขาโดนมอร์ติก้าเนี่ย อะไรเนี่ย มาเล่นโปโก้มาเดี๋ยวเล่นบีบีให้ดู
เออ โอเคมา
มา เนี่ยเก็บกล่องเนี่ยห้ามกดตี auto นะจำไว้เลยนะบีบีเนี่ยโอเค
เอา ไหนบอกตี
มา
auto ตี auto วันนั้นแข่งอยู่ก็เองกด auto ไปเลยกด auto ไปเลยอ่ะ
ไม่คือที่วันนั้นบอกให้ auto เต็งถอยมา
ถอยแล้วถอยแล้วอยู่
เพราะว่าเต็งกดตีไม่โดนไงก็เลยต้องให้ auto ไง ถอยมานี่ถอยมานี่ถอยมานี่
เฮ้ย
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป เนี่ยพอเราตีตี ตีเนี่ยเห็นไหมมันก็ตาย
แล้
มันก็ตายเห็นไหมเห็นไหมแล้วมันก็ตายอีกแล้วเนี่ยเห็นไหม
วพลังดีเขาทำอะไรอ่ะ โอ้ยตายตายตาย
เห็นไหม
อ๋อ bubble ตัวเองใช่ป่ะ
เห็นไหม เนี่ยเอาเต็งไม่ตามมา ถอย
ตามอยู่
ตามช้าไปแล้วเห็นไหมโดนมาฆ่าเลยเนี่ย
เอ้
ถอยจุกจุกจุกสิ
ยถอยจุกจุก
โอเคมา
เชียดมา หน้าที่ของเขาไม่มีอะไรมากเขาต้องรักษาชีวิตให้เชียดเกิดใช่ไหม
คืออย่าตายก็พอแค่นั้นพอถอยมาอย่าเดี๋ยวโดนสะท้อนเป็นนี้ถอยมา
โอเค ไปแล้วไปแล้วนี่ไงนี่ไง
ถอยมาก่อนถอยมาก่อน
โคโค่ตามมาลูก
มันกดหน้าเซ้าให้เรามันหยามเราอย่าไปยอมอย่าไปยอม
เอาหน้าเศร้าอย่างไง
มาเนี่ยมาเนี่ย นี่คือมันร้องไห้ใส่เราไงแบบว่า ขี้มูกโป่งแล้วอะไรเงี้ยมันอยู่นี้ตัวเองอย่าเข้าไป
อ้าวเหรอไม่ใช่ว่ามันเศร้าเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อมันบอกว่าเราเศร้าโอเคโอเคนี่เขาเข้าใจผิดมาตลอดนะเห็นใครหน้าเศร้าใส่เขาก็สงสารตลอดเลยเออ
เหรอ อยู่นี้ไว้อยู่นี้ไว้โอเค
<chuckles>
เอ๊ะมันหมุนมันหมุนไม่อันนี้เล่นดูโอไม่หมุนไม่หมุน
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เต
ฮะ
งหลบชิงไม่ได้เขาเลยโดนชิงไปด้วยเลยเมื่อกี้
อ้าวเหรอ
นะหลบไปก่อนหลบไปก่อนหลบไปก่อน
หลบแล้วหลบแล้ว ฮึบ
หลบหลังบล็อกหลบหลังบล็อก
ฮึบ หลบแล้วหลบแล้วนี่ไม่ได้ยิงใครเลยเนี่ย
นั่นแหละ
เชียจะ2-1ไม่ได้นะ โอ้นั่นไง
เขาจะตายแล้วเขาจะตายแล้วเขาจะตายเขาจะตายแล้ว
เดี๋ยวเขาจะรักษาชีวิตไว้เชีย
โอเค
สู้ๆ
จะสู้ยังไงนะถอยมาถอยมาถอยมาแอบนี้แอบนี้ก่อนแอบนี้ก่อน
พลังโปโคมันอะไรอ่ะ
โอเค โอเครีเลือดก่อน
ไหนบอกมันซับเพื่อน
ตัวเองไม่ได้พลัง10ไงซับไงล่ะ
อ๋อเหรอ
ไม่ได้พลัง 10 ซับยังไงเรา
โอ้ไม่มี10 สักตัว
โอเคเอาที่สองเอาที่สองเอาที่สองไปตีมันเจสซี่มันเหลือตัวเดียวแล้วมันเหลือตัวเดียวแล้ว
มันมีป้อม
ฆ่าได้ฆ่าได้ นั่นแหละ
มันมีป้อม
นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละสวย
เขาตายแล้ว
เฮือ
โอ้ ย
นี่แหละเป็นไงเห็นไหมเล่นแบบนี้เนี่ยไม่ยากเลยประมาณนี้เห็นไหมนะที่สองนี่ก็ถือว่าสุดๆแล้วนะครับผมก็เหมือนไปคนเดียวนะครับนะเมื่อกี้
<laughs> จริงๆก็ถ้าเกิดอะไรนะถ่ายแบบว่าเปิดกล้องจะเห็นพี่เชียร์กัดฟันตลอดเวลา
นะทีหลังเดี๋ยวจะเปิดหน้าให้ดูด้วยนะคุณผู้ชมดีไหมเอา reaction ด้วยไหม้
บอกแล ว
นะ
บอกให้วิ่งหนีไปทางนั้น
นะครับ เฮ้ยเต็งคือ Brawl Stars เนี่ยเขาอัปเดตใหม่แล้วมีเพลงมันมากเราเปิดเพลงให้คุณผู้ชมฟังก่อน
ไหน อ่ะประชมย้อนโยกหัวโอ้ไม่ใช่แล้วเชียร์
เป็นไงมันไหมโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับพวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้ากับภารกิจแบกแจกกระจาย
แบกแจกกระจา ย
และถ้าหากเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด
Subscribe ให้กันด้วยนะคะ
โอเคครับผมไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบาย
ดีค่ะบาย